Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวการผ่านด่าน แบบจวดๆนะครับสำหรับคนที่จะเก็บพวก ข้ามไว้กดดัน2อันเนี้ยนะ เพราะว่าผมขี้เกียจลง2อันนี้มากเลย ก็จะเก็บข้าม2อันทุกวัน มาเริ่มจากกิกันเทอุสกันเลย นี่เป็นตี้ที่ผมใช้นะครับ เอาโคเซตออกไปละ ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ดูไอเทมก่อน นี่ก็จะมีของหลักครับ แล้วก็ อันดับจะเป็นโจมตีหมดเลย ส่วนราเชลจะเป็น <coughs> ลด cooldown หมดเลยนะครับ จะได้ลดเกาะต่อเนื่อง แล้วก็เผาต่อเนื่อง จบเร็วนะครับ ตีนี้จบเร็วมาก ส่วนตัว <coughs> ท้ายเนี่ยนะครับ จริงๆใส่เป็นตีลบ buff ก็ได้นะ แต่ใส่นี้ก็ได้ฮะ อันนี้มันติดชัวร์กว่า เป็นลดเกาะ 5% นะครับ เราจะเอาเดลโลนแทงฮะ แล้วเราค่อยสลับ เจ้าตัวนี้มาแทงที่หลังนะครับ <coughs> ส่วน แถวบนหมดนะครับ เขาเรียกอะไรนะ mastery นะครับ mastery ผมใช้เป็นแถวบนหมดเลย แถวบน ต้องกันสถานะ เพราะยังไงมันก็ติดไฟอยู่ดี เราไม่ใส่กีฬา เดี๋ยวมาลองให้ดู ปล่อยตัวทุกตัวไปเลยครับ คุมแค่เลนนะครับ คุมเลนตัวเดียวพอ แค่เลน พอบอสใช้ skill กระโดดนะครับ เดลโลนจะตายพอดี เราค่อยเอาเลนวิ่งเข้าไปข้างหน้าบอสแทนเดลโลน บอสมันจะเล็งเลนต่อ กระโดดปั๊บ เดลโลนตายแล้ว บอสเล็งเลนแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวเดลโลนเกิดมามันจะ warp ไปข้างหลังเอง มันก็จะโดนมาทางนี้ ลาก หลบทีนึง แล้ว ใส่อมตะไปเลยก็ได้ครับ โดนอะไรก็ไม่ตาย ยืนรับไปเลย แล้วเดี๋ยวบอสก็จะ ulti ละ แค่นี้แหละ แล้วก็ติดอมตะต่ออีกครับ เป็นแหวน ผ่านแล้ว นี่แป๊บเดียวครับ มีการเทอุส นี่ผมยังไม่ได้ซื้อ buff อะไรนะ buff ที่ซื้อแต้มกิวอ่ะ ไม่ได้ซื้อ buff damage ด้วย อ่ะ ไวดีไหมล่ะ โอเคไปตัวต่อไปเลยครับ โยเดลโลน บอสวาเลียน ใช้เป็นทีมนี้แล้วกันนะครับ ใส่ ลดสถานะผิดปกติ2ชิ้นครับ2ชิ้นบวกกับ passive ที่มันตันแล้วครับเขาเรียกอะไรนะ แล้วก็ใส่เร่งเกต ultimate เวลาโดนตี1ชิ้น มานี้หรือจริงๆใครใส่เชมาก็ได้นะใส่เชมาก็เร็ว ยูรูดี้ก็ยกลูกได้ตลอด แต่ผมมาแบบนี้ก็ safe ดีฮะ ไปลุยกันเลย
I foresee your death.
มาถึงกดโล่ไปเลยครับ บอสพุ่งลง
Your soul. I'll unleash you.
รอลากออกมา
I bring hell with me.
ชอบโดดไปโดดมา ครับนี่ก็ง่ายแล้ว
By my will, I shall protect you with me.
โอ้
With me. Your twisted oath.
ก็เร็วเหมือนกัน
It ends here.
มันพุ่งบ่อยครับเราใช้เป็น process kit นี่แหละไม่ต้องให้มันเดิน มาตัวต่อไปปึ๊บปึ๊บ ตอนที่ผมไม่ได้ใช้โคเซสนะไม่ใช้โคเซสคริสใช้เป็น2ตัวนี้แทนเพราะว่าอันนี้มันขัดบอสอยู่ดีใช่ไหม <coughs> แล้วก็ตัวนี้มาเผาซะเลย เป็นทีม critical สัตว์เลี้ยงผมยังไม่มีสัตว์แดงนะก็ใช้เป็นสีฟ้าไปก่อน ประมาณนี้อันนี้ผมใส่เป็นเร่งเกตนะครับ เพราะว่า ulti มันจะได้ heal บ่อยๆ เซตลด cooldown เซตโจมตีเซต cri แล้วก็อันนี้ผสมปนเปไป ใส่ใจเกิดไว้อันหนึ่งครับเผื่อ fail <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน มาถึงคุมเอียนฮะ เพราะว่าเอียนมันชอบ buff ก่อน ผมอยากให้เอียนลด damage ก่อน รวบก่อนเนี่ยอยากให้ใช้ skill นี้ก่อน
Kid,
ลด damage จะได้ ยืนชนไปเลย
I like your courage,
ไม่ต้องหลบ
but don't push yourself too hard.
Just watch out for the poison!
ทางนี้ต้องหลบ
I'll detoxify it!
เอ๊ะ เนี่ย ออกท่าวงกว้างบ่อย
Blades of Immortality!
พิษหมู่มาแล้ว
Spread far and wide mythical droplets!
โอเคบอสรีละ <coughs> บอส ulti ละวิ่งไปรอเลยแล้วกัน
All will fall before the flame of Agni! Blades of Immortality!
แต่เอาจริงเอียนใส่ตีรถผู้ดาวน่าจะดีกว่านะ เพราะมันจะได้ลดโจมตีต่อเนื่องได้เหมือนกับคารินนะ อันนี้ <laughs> พอลด damage ไปได้แทบกับต้องยืนต้องถอยมาก่อนเพราะบอสมันตีแรง ผมเล่นมาตั้งแต่วันแรกที่เซิร์ฟเปิดนะครับ แล้วก็ แพ็คแผนที่อย่างเดียว ตัวละครก็จะประมาณนี้ อันนี้ใส่เป็น basic ทีม basic ไปเลยแล้วกัน เพราะว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันวิ่งบ่อย เราก็ เอาโคเซตยิง แล้วก็ skill วงกว้างเยอะด้วย จะได้ไม่ต้องหลบบ่อยอะ มาถึงกดบล็อก ปุ่มตัวเดียวพอครับ ลากออกมา skill หมู่ทีนึง
Let me watch you squirm a little longer.
ครับ วงกลมอีกทีนึง แล้วยืนชิดกำแพงไว้ ลากมันมาชิด ก็เอาตี้ออก
Target confirmed.
ก็แก่นแท้ อ้าว ไม่แก่นแฮะ ปกติเขาจะมีแก่นแท้มาก่อนนะ เราวิ่งตี อันนี้ไม่มีฮะ ต้องใช้ทำ damage เร็วไปหน่อย แก่นมาละ นรกเยือกแข็งก็ ดูวงเอาครับ อันนี้ <laughs> วงมันเกิดมั่วซั่ว น่า หลบดีไหมนี่ ไม่หลบได้ไหม โอเค เซอินผมยังไม่มี ของรักอะแต่ถ้ามีของรักอาจจะ เอาโคเซตออกแล้วเอาเป็นตัวลดเกาะมาแทน น่าจะเร็วกว่านี้ถ้าเซอินมีของรักนี่ฟันแป๊บเดียว ตัวสุดท้ายของเรทเดียวฮะ วันนี้เร็วสุดแล้วครับ ทีมนี้เลย เร็วจัดๆ จริงๆเปลี่ยนโคเซตเป็นอีวานก็ได้นะ แล้วเล่นเองแล้วเล่นโคเซตเล่นอีวาน แต่ผมจะคุม นี่ก็ไม่ต้องอะไรมากคุมรวดเดียวเลยก็ได้ ปาดทางไหนก็หลบทางนั้นนะแค่นั้นแหละ ละ
Flames of immortality!
เดี๋ยวตีแรงมาก ทีนี้เพื่อนๆก็จะเหลือ แต้มไว้กดข้ามนะ ไว้กดข้าม raid ใช่ไหมเราก็มากดข้าม raid 2 raid เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาลงก็ได้รอยร้าวมันนาน แต่ผมกดข้าม raid เอาตัวที่อยากเก็บค่าความชำนาญมาใส่ กดข้ามไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมลืมเอารูดี้ใส่ลงมา ใส่แทนตัวนี้ นะ
May my actions.
กวาดล้างไปเลยครับ อ้าวตั๋วไม่มี โอเคเดี๋ยวไปหาตั๋วก่อนนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ เราจะอาศัยลงวันนี้เองแล้วเราก็เอากดข้ามมาใช้ดัน2ดันนี้ การฟาร์มของเทคนิคของผมเอง